ก่อน
เวน
แล้วก็เทวดาประจำตัวข้าพเจ้า
เลเตอร์
ให้แก่ยายเฒ่า
ปล่อยหนู
เอาบอกอีกก่อนให้แก่ยายเฒ่าก่อน เอากวดน้ำลงกวดน้ำลง
ลา ปาบ
ให้แก่ยายูเฒ่า ยายชื่อคุณยายบางออน
ปะออน
โคตรเถน
หัวเขียน
คุณตา
นอ
สนิท
อาน้อย
ไม่ใช่ตาน้อย คุณตาสนิทตาน้อยยังอยู่อยู่ คุณตาสนิท ตาน้อยยังอยู่อยู่ลูก คุณตาสนิทโคตรเถน
ฮาเทียน
คุณยายทองสุข
ฮาชุ
โคตรเถน
ฮาเฉียน
โอเค เทวดาประจำตัวข้าพเจ้า
เจ้า
เจ้ากรรมนายเวร
เอ็น
แล้วก็ผีปู่ผีย่าผีตาผียาย
อีได้
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ต่อไปแล้ว
ให้มารับบุญกุศล
เรารับเพื่อสูง
ที่ข้าพเจ้าได้ทำให้
ให้
ขอให้อยู่ในภูมิภพที่ดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะกวดน้ำลง โอเค
ไม่เน้นประโยคเราเน้นคำสุดท้าย
สาธุอ่ะสาธุก่อน สาธุ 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 โอเค อุ้ยไม่ได้กินนะลูกไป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 เก่งมากน้องฮานะ
ถือขึ้นไปเลยได้